วันนี้พาไปดูบรรยากาศสำคัญของพี่น้องชาวไทยพุทธค่ะ โดยเฉพาะการสืบสานประเพณีสำคัญวันออกพรรษาของพุทธศาสนิกชนชาวยะลาในพื้นที่ของตำบลหน้าถ้ำที่ร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโว เพื่อสืบสานประเพณีสำคัญค่ะ วันนี้ค่ะบรรดาประชาชนชาวตำบลหน้าถ้ำและพื้นที่ใกล้เคียงส่วนราชการนะคะต่างเดินทางเข้ามาร่วมงานประเพณีตักบาตรเทโวตำบลหน้าถ้ำประจำปี 2565 ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่วัดคูหาพิมุขหรือวัดหน้าถ้ำหลังวันออกพรรษา1วันเพื่อสืบสานประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาโดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีค่ะ โดยจะมีการแห่เสลียงอัญเชิญพระพุทธรูปลงมาตามบันไดของวัดนำโดยขบวนนางฟ้าเทวดาและมีขบวนแถวของพระภิกษุสงฆ์จำนวน9รูปออกมารับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากประชาชนที่มายืนคอยใส่บาตรอยู่ที่เชิงบันไดนาคค่ะสำหรับการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวนอกจากพุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมกันสืบทอดประเพณีวันออกพรรษาแล้วยังเป็นการทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้แก่ครอบครัวญาติพี่น้องผู้ล่วงลับรวมไปถึงปลูกฝังให้เด็กเยาวชนประชาชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมรักษาศีลอีกทั้งค่ะยังเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนและถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของชุมชนตำบลหน้าถ้ำอีกด้วยค่ะ